สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำฟอร์มเว็บแอประบบการจองห้องพักนะครับ ซึ่งนะครับ Credit นี้จะเป็นของYouTube นี้นะครับก็คือ Reservation System Booking Form in Google Script นะครับ ช่อง Check Trick with Eli นะครับ ซึ่งในช่องนี้นะครับหรือว่าคลิปนี้นะครับเขาก็จะแชร์นะครับตรงนี้เห็นไหมครับเขาจะแชร์โค้ดไว้ให้เราคลิกแล้วก็ทำสำเนาได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะนำไปใช้งานหรือว่าประยุกต์นะครับ แล้วก็ให้เครดิตกับเจ้าของโค้ดนี้นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการทำสำเนามาแล้วครับนี่นะครับทำสำเนามาแล้วก็จะได้ ปรับเป็นภาษาไทยนะครับ เป็นแบบฟอร์มจองห้องพักนะครับ แล้วผมก็มาแก้เป็นชื่อสกุลอีเมลเบอร์โทรหมายเลขห้องพักนะครับ วันที่เข้าพักวันที่ออก ผู้ใหญ่กี่คนเด็กกี่คนแล้วก็หมายเหตุนะครับ จากนั้นก็มาปรับโค้ดนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เครดิตไว้อยู่นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการ Publish นะครับ หรือว่า Deploy ให้กลายเป็นเว็บแอปนะฮะ เมื่อทำเป็นเว็บแอปเสร็จนะครับ เราก็จะได้ฟอร์มแบบนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดลองนะครับ กรอกข้อมูลดูนะครับชื่อสกุลนะครับ คนที่จะเข้าพักนะครับ ชื่อสมชายเรียนดี อีเมลนะครับ อีเมลใส่เข้าไปเบอร์โทรนะครับ0123456789 ห้องพักนะครับ เลือกว่าจะพักห้องไหนนะครับพักห้อง 102 นะครับ จะเข้าพักวันไหนนะครับ อาจจะเข้าพักวันที่ 5 นะครับ ออกวันไหนนะครับ พัก 2 วันก็อาจจะออกวันที่ 6 หรือวันที่ 7วันที่7นะพัก 2 วัน มีคนมาพักกี่คนผู้ใหญ่กี่คนผู้ใหญ่ 2 เด็ก 1 อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มีหมายเหตุอะไรไหมนะครับ หรือว่ารายละเอียดอะไรที่จะใส่เข้าไปนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องกรอกนะครับ จากนั้นแล้วก็บันทึกนะครับสำหรับการจองห้องพักนะครับ แล้วมันก็จะขึ้น Sweet Alert ขึ้นมานะครับ แล้วก็เคลียร์ฟอร์มแบบนี้เรียบร้อยนะครับ ข้อมูลก็จะไปบันทึกลง ชีตแบบนี้เห็นไหมครับ ข้อมูลก็จะบันทึกลงชีตแบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปทำระบบเพิ่ม อย่างเช่นทำเป็น line แจ้งเตือนนะครับ เมื่อข้อมูลลงชีตเสร็จก็มีการแจ้งเตือนขึ้นมาว่ามีคนมาพักห้องแล้วอย่างนี้นะครับ ซึ่งต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าของเครดิตด้วยเจ้าของโค้ดนี้นะครับ ที่มาแชร์โค้ดให้เราไปพัฒนาต่อนะครับ ใครสนใจก็ เดี๋ยวผมจะแชร์ตัวลิงก์ YouTube นี้ไว้ใต้คลิปสอนให้นะครับ ท่านก็มาทำสำเนาแบบผม แล้วก็เอาไปพัฒนาต่อแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ